โอเค ข้อนี้คือ สาม เท่าของจำนวนนับ อ่า โฟกัสที่คำว่าจำนวนนับนะ จำนวนนับจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่ถึง หก จงหาจำนวนนับนี้ อ่า มากกว่า สิบห้า มากกว่า สิบห้า ตอนนี้เรามี keyword อยู่ สอง คำ คือคำว่ามากกว่า กับคำว่าอยู่ไม่ถึง ทีนี้หนูลองมาเขียนนะ หนูลองมาเขียนนะ เลขอะไรที่มันมากกว่า สิบห้า เลขอะไรที่มันมากกว่า สิบห้า นะ แต่มันน้อยกว่า หก เนี่ย มันมีไหม เลขที่มากกว่า สิบห้า แต่น้อยกว่า หก มันไม่มีถูกไหม มันขัดแย้งกัน ดังนั้นคำว่ามากกว่าไม่ได้หมายถึงเครื่องหมายมากกว่า อ่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะ แล้วมากกว่าคืออะไร อ่ะ ทีนี้หนูมาดูนะ สมมติครูพูดว่า สิบ เนี่ย มากกว่า สาม อ่า มากกว่า สาม อยู่เท่าไหร่ มากกว่า สาม อยู่เท่าไหร่ ก็คือมากกว่า สาม อยู่ เจ็ด อ่า ดังนั้นมันเอามาทำอะไรกัน ก็คือเอามาลบกัน อ่า ก็คือ สิบ มันมากกว่า สาม อยู่ เจ็ด อันนี้ก็เหมือนกันคำว่ามากกว่า หรืออย่างอีกอย่างตัวอย่างหนึ่ง อย่างเช่นครูมีของ ห้า สิ่งใช่ไหม อีกคนนึงมีของ สอง อย่าง อ่า ครูมี ห้า อย่าง อีกคนนึงมี สอง อย่าง ครูมีมากกว่าคนที่สองเท่าไหร่ ก็คือมากกว่า สาม ก็เอา ห้า กับ สอง มาลบกันเหมือนกัน ดังนั้นคำว่ามากกว่าในที่นี้หมายถึงเครื่องหมายลบ เราก็จะได้ว่า สาม เท่าของจำนวนนับจำนวนหนึ่งมากกว่า สิบห้า ก็คือว่าไอ้ สามเอ็กซ์ เนี่ยมันมากกว่า สิบห้า อยู่ไม่ถึง หก ก็คือพอเอาสองสิ่งเนี่ยมาลบกันเนี่ยมันจะ ก็คือว่า เออ พอเอามาลบกันเนี่ยมันจะไม่ถึง หก อ่ะ มันจะเอามาลบกันเนี่ยมันจะต่างกันอยู่ไม่ถึง หก อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ ก็แก้ อ่ะ สมการธรรมดา อ่ะ ก็ย้าย สิบห้า ไปบวก ก็จะได้ x น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ส่วน สาม ดังนั้น x เนี่ยจะน้อยกว่า เจ็ด อ่ะ หนูงงไหม คำว่ามากกว่าไม่ได้หมายถึง เครื่องหมายมากกว่าเสมอไป หนูต้องดูตามหลักความเป็นจริงด้วยว่า เออ มันมีเลขอะไรไหมที่มันมากกว่า สิบห้า แต่ว่าน้อยกว่า หก อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีถูกไหม อ่า ถ้ามันมากกว่า สิบห้า มันก็ต้องมากกว่า หก ด้วย อ่า เช่น แล้วทีเนี้ยคำตอบแล้วมันได้ละ x น้อยกว่า เจ็ด แล้วมันเป็นเลขอะไรได้บ้าง ก็คือเลข หก ห้า สี่ สาม ไปเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ย x เราเป็นจำนวนนับ จำนวนนับก็คือเหมือนเรานับสิ่งของ เราจะเริ่มนับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ ใช่ไหม เราจะไม่นับจำนวนที่ติดลบ และเราก็จะไม่ได้เริ่มนับที่ศูนย์ ดังนั้น ตัวสุด ตัวเลขสุดท้ายที่เป็นไปได้ของ x เนี่ยก็คือเลขหนึ่ง ก็คือพอเราเริ่มนับสิ่งของว่ามีของกี่อย่าง เราก็จะเริ่มนับที่ หนึ่ง สอง สาม นั่นคือความหมายของจำนวนนับ อ่า ดังนั้นเราก็ลองมาตรวจคำตอบดู วิธีการตรวจคำตอบก็คือเอาตัวเลขที่เป็นคำตอบของ x เนี่ยมาตรวจ เลขที่ง่ายที่สุดก็คือเลขหนึ่ง ก็จะเป็น สามเอ็กซ์ อ่า เป็น สาม คูณกับ หนึ่ง ลบสิบห้าน้อยกว่าหกอ่าสามคูณหนึ่งก็เป็นสามลบสิบห้าน้อยกว่าหกก็เป็นลบสิบสองน้อยกว่าหก ซึ่งมันจริงอ่าดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือว่าไอ้จำนวนนับเนี่ยเป็นไปได้ก็คือมีเลขหก ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่งก็คือ อันนี้คือจำนวนนับเป็นศูนย์ไม่ได้เป็นจำนวนติดลบไม่ได้เพราะศูนย์กับจำนวนที่ติดลบนั้นไม่ใช่จำนวนนับ